ที่ยังไม่ผ่านนะคะ แล้วอรยาก็กำลังทำอยู่นะคะ เพื่อพิสูจน์ว่าสูตรเนี้ยได้ผลจริงหรือเปล่านะคะ ที่อรยาได้สวัสดีค่ะ ต้องไปทำการสมัครโบนัสก่อนนะคะ ใครที่ยังไม่ได้สมัครนะคะ ให้เข้าไปกดตั้งค่าแล้วก็สมัครในช่องโบนัสก่อนนะคะ ช่องโบนัสนี้ที่ยังไม่ผ่านนะคะ แล้วอรยาก็กำลังทำอยู่นะคะ เพื่อพิสูจน์ว่าสูตรเนี้ยได้ผลจริงหรือเปล่านะคะ ที่อรยาได้โบนัสจากประสิทธิภาพภาพนิ่งได้ยังไงนะคะ ก็สำหรับเพื่อนๆที่ผ่านแล้วนะคะ แล้วก็มีคำแนะนำให้อรยาแล้วก็มาแนะนำแล้วก็แบ่งปันเพื่อนๆการตั้งค่านะคะ แล้วก็ ตั้งภาพในการโพสต์นะคะ เช้าเที่ยงเย็นแล้วก็ก่อนนอนนะคะ ทุกวันนะคะสี่เว็บที่ยังไม่ผ่านนะคะ แล้วอรยาก็กำลังทำอยู่นะคะ เพื่อพิสูจน์ว่าสูตรเนี้ยได้ผลจริงหรือเปล่านะคะ ที่อรยาได้ตอนเช้า ทักทายตอนเที่ยงนะคะ ทักทายตอนเย็นแล้วก็ โบนัสจากประสิทธิภาพภาพนิ่งได้ยังไงนะคะ ก็สำหรับเพื่อนๆที่ผ่านแล้วนะคะ แล้วก็มีคำแนะนำให้อรยาแล้วก็มาแนะนำแล้วก็แบ่งปันเพื่อนๆได้ยินมานะคะ แล้วก็พี่ๆแนะนำมาก็คือว่านะคะ ให้เพื่อนๆนะคะ เข้าไปที่ช่อง dashboard ก่อนนะคะ หลังจากนั้นก็เลื่อนไปที่ช่องรายได้นะคะแล้วต้องไปทำการสมัครโบนัสก่อนนะคะ ใครที่ยังไม่ได้สมัครนะคะ ให้เข้าไปกดตั้งค่าแล้วก็สมัครในช่องโบนัสก่อนนะคะ ช่องโบนัสนี้ ก็สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาเจอกันใน อี พี ที่ สิบห้า นะคะ ก็มีเพื่อนๆนะคะ สงสัยกันหลายท่านเลยนะคะว่าเราจะสร้างได้ยินมานะคะ แล้วก็พี่ๆแนะนำมาก็คือว่านะคะ ให้เพื่อนๆนะคะ เข้าไปที่ช่อง dashboard ก่อนนะคะ หลังจากนั้นก็เลื่อนไปที่ช่องรายได้นะคะแล้วได้ยินมานะคะ แล้วก็พี่ๆแนะนำมาก็คือว่านะคะ ให้เพื่อนๆนะคะ เข้าไปที่ช่อง dashboard ก่อนนะคะ หลังจากนั้นก็เลื่อนไปที่ช่องรายได้นะคะ หลังจากนั้นก็เลื่อนลงมาที่โบนัสนะคะ ช่องคำว่าโบนัสนะคะ เพื่อนๆ เอ ไอ ก็จะจับนะคะว่าเราเอ่อมีคนเปิดการมองเห็นให้เรานะคะ แล้วก็ เอ ไอ จะดูความขยันค่ะ ส่วนใหญ่ก็ถ้าส่ง เอ ไอ ก็จะจับนะคะว่าเราเอ่อมีคนเปิดการมองเห็นให้เรานะคะ แล้วก็ เอ ไอ จะดูความขยันค่ะ ส่วนใหญ่ก็ถ้าส่งทักทายก่อนนอนนะคะ ในสี่เวลานี้จะเป็นรูปภาพหรือเป็นข้อความก็ได้ แต่คุณต้องทำสม่ำเสมอนะคะ เป็นเวลาประมาณ สามถึงสี่ เดือนนะคะ แล้วก็ ก็สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาเจอกันใน อี พี ที่ สิบห้า นะคะ ก็มีเพื่อนๆนะคะ สงสัยกันหลายท่านเลยนะคะว่าเราจะสร้าง ก็เราสามารถสร้างรายได้จากโบนัสภาพนิ่งได้นะคะแต่เราต้องไปสมัครก่อนค่ะหลังจากนั้นนะคะเมื่อเราสมัครแล้วนะคะ เราทักทายก่อนนอนนะคะในสี่เวลานี้จะเป็นรูปภาพหรือเป็นข้อความก็ได้แต่คุณต้องทำสม่ำเสมอนะคะเป็นเวลาประมาณ สามถึงสี่ เดือนนะคะแล้วก็ก็เราสามารถสร้างรายได้จากโบนัสภาพนิ่งได้นะคะแต่เราต้องไปสมัครก่อนค่ะหลังจากนั้นนะคะเมื่อเราสมัครแล้วนะคะ เราทักตอนเช้าทักทายตอนเที่ยงนะคะทักทายตอนเย็นแล้วก็ได้ยินมานะคะแล้วก็พี่ๆแนะนำมาก็คือว่านะคะให้เพื่อนๆนะคะเข้าไปที่ช่องเดชบอร์ดก่อนนะคะหลังจากนั้นก็เลื่อนไปที่ช่องรายได้นะคะ ก็สวัสดีค่ะวันนี้เราจะมาเจอกันใน อี พี ที่สิบห้านะคะก็มีเพื่อนๆนะคะสงสัยกันหลายท่านเลยนะคะว่าเราจะสร้าง สวัสดีค่ะ ทักทายก่อนนอนนะคะในสี่เวลานี้จะเป็นรูปภาพหรือเป็นข้อความก็ได้แต่คุณต้องทำสม่ำเสมอนะคะเป็นเวลาประมาณ สามถึงสี่ เดือนนะคะแล้วก็จากนั้นก็เลื่อนลงมาที่โบนัสนะคะช่องคำว่าโบนัสนะคะเพื่อนๆ ก็สวัสดีค่ะวันนี้เราจะมาเจอกันใน อี พี ที่สิบห้านะคะก็มีเพื่อนๆนะคะสงสัยกันหลายท่านเลยนะคะว่าเราจะสร้างบาร์นะคะหรือถ้าเราไม่มีภาพเนี่ยใช้เป็นข้อความก็ได้ค่ะไม่จำเป็นจะต้องมีรูปภาพนะคะแต่ว่าทั้งสี่ช่วงเวลานี้จะต้องมีการทักทายนะคะโบนัสจากประสิทธิภาพภาพนิ่งได้ยังไงนะคะก็สำหรับเพื่อนๆที่ผ่านแล้วนะคะแล้วก็มีคำแนะนำให้อรยาแล้วก็มาแนะนำแล้วก็แบ่งปันเพื่อนๆนะคะก็ยังไงก็เป็นกำลังใจให้เพื่อนๆทุกท่านนะคะผ่านกฎผ่านเกณฑ์ไปด้วยกันนะคะ อี พี นี้ก็ขอสวัสดีค่ะแล้วเจอกันใหม่ใน อี พี ถัดไปนะคะบ๊ายบายค่ะก็เราสามารถสร้างรายได้จากโบนัสภาพนิ่งได้นะคะแต่เราต้องไปสมัครก่อนค่ะหลังจากนั้นนะคะเมื่อเราสมัครแล้วนะคะ เราต้องไปทำการสมัครโบนัสก่อนนะคะใครที่ยังไม่ได้สมัครนะคะให้เข้าไปกดตั้งค่าแล้วก็สมัครในช่องโบนัสก่อนนะคะ ช่องโบนัสนี้ยินมานะคะแล้วก็พี่ๆแนะนำมาก็คือว่านะคะให้เพื่อนๆนะคะเข้าไปที่ช่องเดชบอร์ดก่อนนะคะหลังจากนั้นก็เลื่อนไปที่ช่องรายได้นะคะ ก็สวัสดีค่ะวันนี้เราจะมาเจอกันใน อี พี ที่สิบห้านะคะก็มีเพื่อนๆนะคะสงสัยกันหลายท่านเลยนะคะว่าเราจะสร้าง เอ ไอ ก็จะจับนะคะว่าเราเอ่อมีคนเปิดการมองเห็นให้เรานะคะแล้วก็ เอ ไอ จะดูความขยันค่ะส่วนใหญ่ก็ถ้าส่งโบนัสจากประสิทธิภาพภาพนิ่งได้ยังไงนะคะก็สำหรับเพื่อนๆที่ผ่านแล้วนะคะแล้วก็มีคำแนะนำให้อรยาแล้วก็มาแนะนำแล้วก็แบ่งปันเพื่อนๆก็เราสามารถสร้างรายได้จากโบนัสภาพนิ่งได้นะคะแต่เราต้องไปสมัครก่อนค่ะหลังจากนั้นนะคะเมื่อเราสมัครแล้วนะคะ เราทานะคะหรือถ้าเราไม่มีภาพเนี่ยใช้เป็นข้อความก็ได้ค่ะไม่จำเป็นจะต้องมีรูปภาพนะคะแต่ว่าทั้งสี่ช่วงเวลานี้จะต้องมีการทักทายนะคะ ก็สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาเจอกันใน อี พี ที่ สิบห้า นะคะ ก็มีเพื่อนๆนะคะ สงสัยกันหลายท่านเลยนะคะว่าเราจะสร้างได้ยินมานะคะ แล้วก็พี่ๆแนะนำมาก็คือว่านะคะ ให้เพื่อนๆนะคะ เข้าไปที่ช่อง dashboard ก่อนนะคะ หลังจากนั้นก็เลื่อนไปที่ช่องรายได้นะคะแล้วได้ยินมานะคะ แล้วก็พี่ๆแนะนำมาก็คือว่านะคะ ให้เพื่อนๆนะคะ เข้าไปที่ช่อง dashboard ก่อนนะคะ หลังจากนั้นก็เลื่อนไปที่ช่องรายได้นะคะแล้วทำการตั้งค่านะคะ แล้วก็ ตั้งภาพในการโพสต์นะคะ เช้าเที่ยงเย็นแล้วก็ก่อนนอนนะคะ ทุกวันนะคะสี่เวลา เอ ไอ ก็จะจับนะคะว่าเราเอ่อมีคนเปิดการมองเห็นให้เรานะคะ แล้วก็ เอ ไอ จะดูความขยันค่ะ ส่วนใหญ่ก็ถ้าส่งก็เราสามารถสร้างรายได้จากโบนัสภาพนิ่งได้นะคะ แต่เราต้องไปสมัครก่อนค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เมื่อเราสมัครแล้วนะคะ เราก็เราสามารถสร้างรายได้จากโบนัสภาพนิ่งได้นะคะ แต่เราต้องไปสมัครก่อนค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เมื่อเราสมัครแล้วนะคะ เราต้องไปทำการสมัครโบนัสก่อนนะคะ ใครที่ยังไม่ได้สมัครนะคะ ให้เข้าไปกดตั้งค่าแล้วก็สมัครในช่องโบนัสก่อนนะคะ ช่องโบนัสนี้ ก็สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาเจอกันใน อี พี ที่ สิบห้า นะคะ ก็มีเพื่อนๆนะคะ สงสัยกันหลายท่านเลยนะคะว่าเราจะสร้างค่ะสวัสดีค่ะ นะคะ ก็ยังไงก็เป็นกำลังใจให้เพื่อนๆทุกท่านนะคะ ผ่านกฎผ่านเกณฑ์ไปด้วยกันนะคะ อี พี นี้ก็ขอสวัสดีค่ะ แล้วเจอกันใหม่ใน อี พี ถัดไปนะคะ บ๊ายบายค่ะ ก็เราสามารถสร้างรายได้จากโบนัสภาพนิ่งได้นะคะ แต่เราต้องไปสมัครก่อนค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เมื่อเราสมัครแล้วนะคะ เราได้ยินมานะคะ แล้วก็พี่ๆแนะนำมาก็คือว่านะคะ ให้เพื่อนๆนะคะ เข้าไปที่ช่อง dashboard ก่อนนะคะ หลังจากนั้นก็เลื่อนไปที่ช่องรายได้นะคะแล้วได้ยินมานะคะ แล้วก็พี่ๆแนะนำมาก็คือว่านะคะ ให้เพื่อนๆนะคะ เข้าไปที่ช่อง dashboard ก่อนนะคะ หลังจากนั้นก็เลื่อนไปที่ช่องรายได้นะคะนะคะเพื่อตอนเช้า ทักทายตอนเที่ยงนะคะ ทักทายตอนเย็นแล้วก็ ก็สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาเจอกันใน อี พี ที่ สิบห้า นะคะ ก็มีเพื่อนๆนะคะ สงสัยกันหลายท่านเลยนะคะว่าเราจะสร้างตามนี้นะคะ ก็ประมาณ สามถึงสี่ เดือนก็จะผ่านนะคะ แล้วก็จะมีจดหมายเชิญมาให้เราไปตั้งค่ารับรายได้ในช่องโบนัสภาพนิ่งที่ยังไม่ผ่านนะคะ แล้วยาก็กำลังทำอยู่นะคะ เพื่อพิสูจน์ว่าสูตรนี้ได้ผลจริงหรือเปล่านะคะที่อรยาได้ทักทายก่อนนอนนะคะ ในสี่เวลานี้จะเป็นรูปภาพหรือเป็นข้อความก็ได้ แต่คุณต้องทำสม่ำเสมอนะคะ เป็นเวลาประมาณ สามถึงสี่ เดือนนะคะ แล้วก็ต้องไปทำการสมัครโบนัสก่อนนะคะ ใครที่ยังไม่ได้สมัครนะคะ ให้เข้าไปกดตั้งค่าแล้วก็สมัครในช่องโบนัสก่อนนะคะ ช่องโบนัสนี้ ก็สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาเจอกันใน อี พี ที่ สิบห้า นะคะ ก็มีเพื่อนๆนะคะ สงสัยกันหลายท่านเลยนะคะว่าเราจะสร้างโบนัสจากประสิทธิภาพภาพนิ่งได้ยังไงนะคะ ก็สำหรับเพื่อนๆที่ผ่านแล้วนะคะ แล้วก็มีคำแนะนำให้อรยา แล้วก็มาแนะนำแล้วก็แบ่งปันเพื่อนๆโบนัสจากประสิทธิภาพภาพนิ่งได้ยังไงนะคะ ก็สำหรับเพื่อนๆที่ผ่านแล้วนะคะ แล้วก็มีคำแนะนำให้อรยา แล้วก็มาแนะนำแล้วก็แบ่งปันเพื่อนๆเพื่อตอนเช้า ทักทายตอนเที่ยงนะคะ ทักทายตอนเย็นแล้วก็ ก็เราสามารถสร้างรายได้จากโบนัสภาพนิ่งได้นะคะ แต่เราต้องไปสมัครก่อนค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เมื่อเราสมัครแล้วนะคะ เรา ก็สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาเจอกันใน อี พี ที่ สิบห้า นะคะ ก็มีเพื่อนๆนะคะ สงสัยกันหลายท่านเลยนะคะว่าเราจะสร้างนะตอนเช้า ทักทายตอนเที่ยงนะคะ ทักทายตอนเย็นแล้วก็ที่ยังไม่ผ่านนะคะ แล้วอรยาก็กำลังทำอยู่นะคะ เพื่อพิสูจน์ว่า